แซ่บๆยั่วๆ ลิเดีย ภาพนี้เด็ดเกินห้ามใจ พร้อมฟาดแท็กหาสามี เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่หุ่นปังตลอดกาล สำหรับลิเดีย ศรัณย์รัตน์ ดีม หลังเจ้าตัวมีทายาทถึงสองคน อย่างน้องดีแลนและน้องเดมี่ ในช่วงนี้หลายคนก็จับตามอง เธอกับสามีอย่างแมทธิวเป็นพิเศษว่า ทั้งคู่เดินหน้าปั๊มลูกคนที่สามต่อเลยหรือไม่ ซึ่งลิเดียก็ได้บอกว่า โนโน พอแล้ว ที่ผ่านมาเราจะเห็นโมเมนต์สุดสวีทของทั้งคู่ พร้อมเซตภาพสุดเซ็กซี่ คู่ที่ทำลุ้นอีกครั้งว่าจะมีเบบีคนที่สามไหมหนอ ล่าสุดลิเดียก็ได้โพสต์ภาพที่ตัวเองสวมชุดลาเท็กซ์แนบเนื้อสีดำ พร้อมแรปสุดยั่วผ่านไอจี งานนี้นอกจากต้องโฟกัสที่หุ่นสุดปังและฟิตแอนด์เฟิร์มของคุณแม่แล้ว ก็แอบเห็นว่าแม่นั้นได้แท็กไอจีหาคุณสามีอย่างแมทธิวอีกด้วย ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก